ผู้หญิงยังอายกับ 5 อันดับสาวสองที่สวยที่สุดในประเทศไทย อันดับ 5 บอสซัมชนันชิดา นางแบบและอินฟลูเอนเซอร์ที่มาแรงสุดๆ ด้วยลุคที่สดใสแต่เฉียบคม บอสซัมคือตัวแทนของความมั่นใจในแบบผู้หญิงยุคใหม่ สวยจนทำเรดาร์หนุ่มๆพังกันทั่วหน้า อันดับ 4 โรสชาลิสา สวยจัดปังทุกช็อต เธอคือนิยามของความ fierce แบบสายฝอ ด้วยดวงตาคมกริบ รอยยิ้มสวยสะกดใจและลุคอินเตอร์ที่ไม่มีใครเหมือน เธอสวยจนผู้หญิงยังต้องหลบ อันดับ 3 โมจิรัชยา อดีตมิสทิฟฟานี่ และมิสอินเตอร์เนชั่นแนลควีน สวยสง่าแบบนางงาม ความงามของโม คือความลงตัวของความสวยแบบไทย ผู้หญิงเห็นเป็นต้องยอม อันดับ 2 โยชิ รินรดา หน้าหวานจับใจ ผิวเนียนใสเหมือนตุ๊กตา แถมคาแรคเตอร์ยังโดดเด่นแบบสุดๆ เดินไปไหนใครๆก็เหลียวมอง น่ารักใช่ไหมล่ะ อันดับ 1 ปอยตรีชฎา ตัวแม่ตลอดกาล ความสวยระดับตำนานที่ไม่มีใครแทนได้ ปอยคือแรงบันดาลใจของสาวประเภท 2 ทั่วประเทศ และยังเป็นตัวแทนความงามไทยในสายตาชาวโลก คนนี้สวยจริง ไม่ต้องพูดเยอะ